ตัวนี้งามอยู่เดี๋ยวจะขายเจ้า เนี่ย บ่ได้ขายงัวเอาเหล่ามาแก่แล้วพ่อท่าน ใส่อยู่ได้พอ โอ้งัวพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เทียบมีโตงามเด้อพี่น้อง เอาลูกขึ้นมาแล้วลูกงัวพอเทียบเด้อพอเทียบบันบันบันทับสร้าง เมื่อกี้น้องเราก็หนีไผไหมครับพี่น้องสุทธิวัฒน์ฟาร์มมาเมื่อกี้ ทีมงานผมครับแต่ก่อนสิมีสุทธิวัฒน์ฟาร์มมาถ่ายแล้วก็ ช่องวัวแดงแรงฤทธิ์เท่าเท่าแม็กเดี๋ยวนี้เราไปรวยอยู่ประเทศลาวแล้วพี่น้องครับก็ดีใจนำน้องนำ คมนี่หลายมาได้พอ
หกพันห้า
หนึ่งหกห้าร้อยสิบหกห้าร้อย
แม่ลูกหมื่นหกพันห้า
หมื่นหกพันห้า ลูกบักงามเลยเนาะ
ลูกแม่ยางงาม
ลูกแม่ยังงามพี่น้องโอ้ยแดงจำถึกแดดนี่แต่งาม หมื่นหกพันห้าใส่มีอีกบ่ หมดล่ะ
สาวก็เป็นไง
แม่สาวใส่แม่สาวอยู่ใส่
แม่สาวสองแม่
โอ้แม่สาวแม่สาว
ของแท้
หลายปานใดแม่สาว
ตัวละสองสอง
เศร้าสองบ่
เออครับว่า
โอ้ยงัวงัวเศร้าสอง งัวเศร้าสอง ตัวละสองหมื่นสอง เม็ดสี่สิบอายุนี่ประมาณจักปีจักเดือนจักย่ำ ปีกว่าๆ ตัวนี้ขึ้นแล้วเนาะ สองหมื่นสองตัวผู้หลายปานใดพอ
ของเขา สามหมื่น แม่แต่แม่นี่ แม่ลูกสองหมื่นสาม
ดูอีก ตัวนี้สองหมื่นสามนี่แม่นบ่ บ่แม่น
แม่นตัวราคาเดียวตัวละสองหมื่นสอง
สามตัวดิสิมีสามโอ้ยไอ้ตัวเมื่อกี้อะเนาะ
หนึ่งสองเนี่ยสองตัว
อ๋อมันย่างคู่กันเมื่อกี้สองหมื่นสอง อ่ะเบอร์มาใส่พอ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่สองสี่
สี่สองสี่
ห้าเก้าหกหนึ่ง
ห้าเก้าหกหนึ่งพอเทียบบรรทับช่าง เมื่อกี้มาสองคมเอ้ยคมเดียว กับแม่สาวสองสาว มีฝุ่นร้อยให้หมด บอกคือคนเมาเหล้าวะทั้งบนเนาะ บอกคือคนเมาเหล้าวะ ตอนเช้ามันจะเป็นงัว
แต่ว่าปฏิก้าไว้
เดี๋ยวไรบ่เฮ้ย เดี๋ยวเยอะปะเดี๋ยวไรปะ
แปดสิบกว่า
เต็มรถเหรอ
ยังยังอยู่วันจันทร์อีก
ฮะ รอเหรอให้ได้จะใครยังจะเดินทาง รถ
สองคัน
รถหนึ่งมาไหนไรมาไหนจักโต รถหนึ่งแปดสิบโตโอ้ สิบล้อพ่วง พ่วงพ่วงหนึ่งแปดสิบตัว ทีมงานครับ พวกสื่องวนทรง เอ้า บักใหญ่เนี่ยไปแล้วเว้ยตัวตัวบักใหญ่ตัวตัวสี่หมื่นครับเขาเขาออกไปแล้วพี่น้อง มายางมาทิศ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 ตะวันตก เอ้า แม่ลูก
ครับ
แม่ลูกครับ บักใหญ่เมื่อกี้สี่หมื่นเข้าไปแล้วเนาะเห็นตัวใหญ่เนาะไปเรียบร้อยแล้วโอ้เสร็จเสร็จ
แล้วนี่แม่ลูกแรก
แม่ลูกแรกลูกแม่
ลูกแม่ครับ
ลูกเมียลูกเมีย ลูกเมียครับลูกเมีย ลูกเมียลูกเมีย ห้องเท่าไรไอ้
อ๋อหมื่นสามพันเอง
ห้องหมื่นสามพันบาท ครับลูกเมียครับหนึ่งหมื่นสามพันบาท ลูกแม่แม่ลูกลูกแม่หมื่นสามพันบาท ไป
ไอ้เถอะน้อยพ่อเอ้ย
ราคาคืออยู่เนาะ โว้เพิ่นได้ นางวัดซี่ไปใส่ละจักบาทละนี่
โอ้ยสีไปสามหมื่นกว่าครับ
<laughs> สามพันกว่า <laughs> ทนหน่อยไปโอ้ยต้นแม่อีกต่างหากแน่นะเอาอยู่ <laughs> สามพัน มาเบอร์มาใส่อ่ะตัวเนี้ย เรียกมาใส่ให้ผมเนี่ย เรียก
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
เก้าสี่เจ็ด
เก้าสี่เจ็ด
สี่เก้าแปดศูนย์
สี่เก้าแปดศูนย์ หมื่นสามหน่อยเนาะ
ครับ
<laughs> ตัวละสามพันจุงไปเมื่อกี้ตัวแม่หน่อย <laughs> ตัวละสามพัน พ่อซื้อไปเลี้ยงอยู่เลยน้องงัวโนแพง ย้อนแสงหน่อย อู้ตัวนี้งามเด้อแม่แม่ลูกที่นี่ แม่นบ่ แม่นบ่ แม่ลูกบ่แม่ลูกบ่ แม่ลูกบ่ฮู้เด้อ ของไปไสบ่ฮู้ เดี๋ยวไปหาคนที่เขาอยู่ก่อนนี่เด้ตัวนี้ โอ้ ย่างมาพอแล้วเว้ย ขายแล้ว เท่าใด ห้าพัน หมื่นห้าแม่สาว เอามาเท่านี้บ่คือได้มาหน่อยแท้
วัวละหุ่น
มามื้อเช้าเขาเขาเต็มรถเขาก็หนีเขาก็หนีหมดแล้วพวกซื้องัวเลี้ยงเขาก็เต็มรถเขาก็ไปกันหมดน่ะ
อืม
มื้อวานจนบ่มีหม้อง สิยืนกันมื้อวานงัวเนื้อแหมขายดีดี
แต่ว่า ส่วนมากขายงัวอ้วน
อืม
ขายเลย
หมื่นเท่าใดเอาไหมหมื่นสี่
หมื่นห้าห้อง
ห้องหมื่นห้าเนาะ มาเบอร์มาใส่ก่อนเร็ว
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ห้าหกหนึ่ง
ห้าหกหนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่งห้า
หนึ่งสองหนึ่งห้าโทรเอาพี่น้องครับหมื่นหมื่นห้าเด้อใส่หม้องนี้ตัวน้อยแม่นบ่เนี่ยแม่ลูกตัวนั้น ตัวนี้ผมถ่ายว่านเลยเด้อบ่บ่ทันได้ขายเด้อนี่ ของไผตัวนั้น ของไผของเจ้าบ่ ใส่มีอีกตัวใดอีกมีหมดแล้วบ่
หุ้นก็บ่เก็บ
บ่ใหญ่คิดเนาะ
นักไอ้น้อยนักนี่ล่ะ
งัวไทย นี่ตัวนี้เขาทายไว้ยัง จักพันตัวนี้
ไอ้เหลือแต่แม่มันครับลูกมันขายไปแล้ว
ลูกมันขายตัวใด
ลูกมันขายเห็นสามพันห้า
โอ้ซ้ำซ้ำตัวเมื่อกี้เลยตัวเมื่อกี้สามสามพันแต่ว่าตัวนั้นตัวตัวนี้มันสิแดงกว่าเนาะ แม่มันเท่าไหร่แม่มันเจ้าเท่าไหร่
แม่นบ่
ครับ
แม่มันเหลือเท่าไหร่ลุง
เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่เท่าไหร่
แม่มันกับ
แม่มันเก่าที่มา
เก้าพันห้า
เก่าพันหา
อันอันอันเป็นเนื้อไปเนาะ
ตามเนื้อ
โอ้ยลูกมันสิได้สามพันห้าเจ้
ใจลูกงามเดียว
เนาะ
ลูกดีดี
ใจลูกเม็ดสีละเอียดเนาะ
งัว โอ้
ว่างัวใหญ่งัวงามก็จักโดนแล้วก็ใจลูกเม็ดสีจังซี่
อีจอยจังได อีจอยยังในไทยจังไดออกลูกเด็กสวยขนาดนี้มาเบอร์มาใส่กันลูกเบอร์โทร
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
เจ็ดศูนย์สอง
เจ็ดศูนย์สอง
เก้าห้าเจ็ดเจ็ด
เก้าห้าเจ็ดเจ็ด
โพสีสุวรรณครับ
โอ้สีเอาตัวนี้ตัวนี้เขาเบิ่งหยังกันนี่
ตัวนี้มันต่อกันอยู่
โอ้ โอ้ยจอดเดินผ่านหน้ากล้องมานว่าว่านให้ต้นตัวดำ เรียก
ขาดขาด
ได้ขายว่าว่านน่ะ โอ้มันใส่เสื้อเบอร์สิบห้าเลขดีเลขเก่าตัวท้ายเลขเก่า เสียจอดมันขายได้เมื่อวานหูอยู่ตัวเฮาเนี่ย ตัวไอ้เนี่ยไอ้
ไอ้ทิศไอ้ทิศ ไปไหนคือผลเลย
ผิดสามพันห้า <laughs> มีหยังคือฟอนฟอนเราเหรอวะ
ไม่ใช่ถึงเลขแล้วบัดนี้
สามพันห้า
ถึงเลขแล้ว แคบหมูจ้า
มาเบิ่งมีควายตัวหนึ่งมา ไอ้ควายหลายปานใด
พ่อใหญ่
ผู้ลูกแม่วะ
ถามกล้วยขายอะไรไปไหน
ลูกผู้ลูกแม่ หมื่นหกลูกผู้ลูกแม่ ลูกมันอยู่นี่เนี่ย ลูกถือลูกแม่
แม่แม่แม่
ลูกแม่เด้อหมื่นหกเอา มีอยู่โคมหนึ่งครับเพิ่งเห็นได้นี่ผมบ่ได้ไปเบิ่งข้างหลังนำโอ้ย โค้งคักโค้งว่าหมื่นหก
แคบปอจ้า
เอาเลขมาใส่ผมเนี่ยเร็ว เบอร์เบอร์เบอร์มาเนี่ย
ขายจีลงเพชร ขายทั่วตลาด
อ๋อหมื่นหกซ้ำนี่ครับ เบอร์จำบ่ได้
กินไหมจ้าแคบจ้า เจ้ากันใส่